สวัสดีครับ พบกับเซลบาสนะครับ กับรายการ Thonburi Review นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ Honda BigWing Thonburi นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเซลบาสนะครับจะพาทุกท่านมาครับมาชม Honda Rebel ตัวใหม่นี้ว่าแตกต่างกับตัวเก่ายังไง ความพิเศษนะครับ ความแตกต่างตรงนี้นะครับ ในเรื่องของโฉมไฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้า ไฟเลี้ยวหรือว่าไฟท้าย นะครับ จะเป็น Full LED นะครับ มาดูกันที่ถังน้ำมันดีกว่าครับ ถังน้ำมันนี้ดีไซน์มาให้ดูสปอร์ตขึ้น มาดูให้โฉบเฉี่ยวและขับคล่องแคล่วคล่องตัวขึ้นนะครับ ถังน้ำมันนี้บรรจุได้ถึง 11.2 ลิตรนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีขนาดของเครื่องยนต์ 500 cc 2 สูบนะครับผม และระบบ Assist และ Slipper Clutch นะครับ Slipper Clutch มีหน้าที่ทำให้เรื่องของคลัตช์เนี่ยนิ่มนวลขึ้น ขับง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันเพื่อไม่ให้ล้อหลังล็อกและสะบัดนะครับผม มาดูความพิเศษเรื่องของยางกันดีกว่าครับ ยางที่เรียกว่า Fat Bobber Tires แปลว่ายาง Bobber นะครับผม ยางแนว Bobber จะเป็นยางที่ใหญ่ขึ้นและเป็น Tubeless ก็คือยางที่ไม่มียางในนะฮะ ยางหน้าขนาด 130/90 นะครับผม ส่วนยางหลังน่าจะเป็น 150/90 เช่นกันนะครับ จะเป็น tubeless นะครับ ซึ่งไม่มียางใน ยางจะใหญ่ขึ้น เขาเรียกว่ายาง bobber นะครับผม เป็นยาง อ้วนนะฮะยางอ้วนยางอ้วน นอกจากยาง bobber แล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของความพิเศษที่ให้มากับเจ้า Rebel ตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของระบบ ABS นะครับ หรือที่เรียกว่า Anti Lock Brake System นะครับ ตัวนี้นะครับจะให้ทั้งหน้าทั้งหลังเป็น ABS Hydraulic Disc นะครับผมจะมีทั้งล้อหน้าและล้อหลังด้วยนะครับผม เรื่องของหัวฉีดนะครับ หัวฉีดชื่อว่า PGM FI นะครับ จะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีหม้อน้ำนะครับผม มีหม้อน้ำและระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นน้ำหล่อเย็นอย่างนี้นะครับผมเป็นต้นนะฮะ ในเรื่องของโทนสีของรถตัว Rebel 500 cc นะครับ ทางโชว์รูมเรามีครบ 3 สีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงิน หรือว่าสีดำนะครับ เรามี 3 สีพร้อมให้ลูกค้าได้มาชมกันเลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ กับการรีวิวเจ้า Rebel 500 ตัวใหม่นะครับปี 2020 นะครับ ยังไงฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ กับช่อง Thonburi Review นะครับตรงนี้เซลบัสจาก Honda BigWing Thonburi ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ